นี่คือ ประตูด้านหน้าของวัดหัวสวน วัดหัวสวน บางคล้าฉะเชิงเทราเป็นโบสถ์สแตนเลสแห่งที่สองของประเทศไทย ใหญ่ ใหญ่เป็นแห่ง ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกของประเทศ แต่ว่าเป็นโบสถ์สแตนเลสแห่งที่สองของประเทศไทย แล้วก็ลวดลายงามมาก อันนี้เป็นลายฉลุทะลุเข้าไปนี่สวย เนี่ยเจาะเข้าไป งามมาก ดูดี เพิ่งจะเปิดได้ไม่นานนักนะใครที่ไม่เคยมาใครที่ไม่เคยดูของอัศจรรย์ก็มาชมได้ นะงามเป็นกระจกเลยเป็นกระจกในตัวเลยโบสถ์สแตนเลสแห่งที่สองของประเทศไทยใหญ่ที่สุดในโลก เนี่ยดู ไม่ได้เขียนเอาเจาะเจาะเอางามมากเล่นลวดลายมีตลอดเลยหน้าต่างข้างนอกเป็นพระศรีอสีติมหาสาวก ข้างในเป็นพระพุทธมหาราช ดูให้ดี เป็น Unseen Thailand งดงามมากเนี่ย ข้างหน้าทางเข้าเป็น พระพุทธหลวงพ่อโสธร ด้านบน นะ มีพระศิวลีและเบบี้บุดดาด้วย มีพระศิวลีและเบบี้บุดดา นะข้างในให้ดูฟื้นงามมาก